สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจาก Sanook Playtown นะคะแล้วก็มีเกมใหม่มาแนะนำกันค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะ ชื่อเกมนะคะ Cafe Life ร้านกาแฟในฝันค่ะ
อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะคะที่ playtown.sanook.com ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกับพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมมาเล่นให้ได้นะคะ
โอเค
ตัวเกมเปิดใหม่ของ Sanook Playtown อะค่ะ
ครับ
ตัวที่ชื่อว่า Cafe Life ค่ะ
มีตัวอย่างเกมให้ชมไหมครับหรือให้เข้าได้เลย
เข้าได้เลยค่ะตอนนี้เปิดให้เล่น
เข้าได้เลย
เป็น Open Beta แล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมา ค่ะ ก็แนวเกมก็จะเป็นเกมทำขนมทำเปิดร้านกาแฟนะคะ ก็มีทำขนมทำเครื่องดื่ม ค่ะ จุดเด่นของเกมก็จะเป็น เรามี item ที่เป็น item ไทยๆนะคะ เช่นขนมไทย เครื่องดื่มไทยนะแล้วก็ของตกแต่งร้านไทยๆค่ะ ซึ่งแตกต่างจากเวอร์ชันอื่น
วันนี้เลยมาเป็นกิมมิคค่ะ ว่ามีคัพเค้กแล้วก็มีขนมไทยด้วย
กิมมิคที่น่าทานมาก
เลยวันนี้เรามีขนมนะคะจะมาให้พี่ๆทีมงานด้วย เดี๋ยวแจกเดี๋ยวให้ค่ะ ขนมเยอะเลย เชิญเลย เดี๋ยวเราให้คนละหนึ่งชิ้นละกันนะคะ
อ้าวคนละหนึ่งชิ้น
ลองชิมกันดู
The เกิร์
คนแรกอ่ะ
อยากทานเหมือนกัน ด้านนู้นเป็นคัพเค้กก็น่าทานนะคะ
น่าทานครับ
นี่เลย คัพเค้กนะคะ ใช่
พ่อหมอตัวเก่ง พ่อหมอตัวเก่งนะครับ มีรีเสิร์ช ขนมน่ากินมากเลยนะครับ อันนี้คัพเค้กใช่ปะ
ระวังนะคะ เดินถอยหลังด้วย ขนมมาแจกค่ะ หยิบได้เลยค่ะ
พี่เอาแจกขนมนะพี่ แจกขนม
ได้เลยค่ะ เลยค่ะ อย่าลืมเข้าไปเล่นกันนะคะ ขนมน่าทานมาก หอม อยากทานค่ะ หิวแล้วเหมือนกัน
เก็บไว้ให้
อร่อยมากเลยค่ะ
อยู่หนูถ่ายไว้เลยนะ
ป้อนได้ไหม
นี่ไง แรงจ้า
ขอบคุณครับ รับกับมือเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมร่วมสนุกนะคะ
นี่เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ร่วมสนุกกันนะคะ
ผม